โอกาสนี้ขอ เรียนเชิญ ประธานในพิธี ปิยชัย
สาว
ศรีบุรินทร์นะครับได้ประจำแท่นบนเวทีครับขอกราบเรียนเชิญครับผม
สวนแตงมีบั้งไฟด้วย โอ้ บั้งไฟ
เรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับบนเวทีเพื่อเป็นเกียรติให้กับพิธีเปิด ในภาคเช้านี้นะครับท่านผู้บริหารสถานศึกษาท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรผาขาวท่านรองครับเรียนเชิญท่านบนเวทีเลยนะครับ ครับผมครับผมครับขอบคุณครับ
โอ้สาวสวนแตง สาวสวนแตงผาขาว
วันนี้ได้เวลา ที่พวกเราจะได้มีส่วนร่วม ใน พิธีนะครับ ขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน
นี่ครับท่านปลัด <laughs> เอา
ครับผมขอบคุณทุกภาคส่วนที่มีส่วนร่วมในวันนี้ครับ
เย็นแล้ว
เป็นเกียรติให้กับพี่น้องชาวผาขาวอย่างยิ่งครับผม โอกาสนี้ ขอ เรียนเชิญท่าน ประธานในการ จัดงาน สืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกมได้ กล่าวรายงานครับท่าน ไพรีทวาปีครับผมนายกเทศมนตรี ตำบลดงแดงครับผมเรียนเชิญครับ
โฆษกประจำอำเภอครับ <laughs> โอ้โห ข้าวจี่มาแจกครับ นี่ก็เป็น หัวหน้าส่วนราชการ นี่ก็ เดินฝั่งโน้นดีกว่าครับ ประเพณีสรงน้ำ
กราบเรียนท่านปิยชัยศรีบดินทร์
โอ้ยนึกว่าใครป้าดโถท่านพอ
นายอำเภอผาขาว ประธานในพิธีเปิดงานโครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกมครั้งที่
เริ่มเบิ่งว่ามันผู้สาวบ้านไหน
22 ประจำปีพุทธศักราช
สวัสดีครับ
2567 ที่เคารพ กับผม
<laughs> คือตาหวานแท้
นายไพรีทวาปีนายกเทศมนตรีตำบลดงบัวแดง
<laughs>
ประธานคณะกรรมการดำเนินงานจัดโครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกมครั้งที่ 22 ประจำปีพุทธศักราช 2567 ของอำเภอผาขาว
เตี้ย ว่าจะเอาไปวัดวันนั้นน่ะที่สั่งมา วันอะไรก็โอ้ย
จังหวัดเลย ขอขอบพระคุณท่านที่ให้เกียรติและเสียสละเวลา
ครับ มีอยู่เตี้ย อ๋อครับเดี๋ยวไปอุดหนุนครับ
มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกมในครั้งนี้
เดี๋ยวไปอุดหนุนครับ
กับผมใครขอนำเรียนความเป็นมาของโครงการ คือ ด้วยอำเภอผาขาวเป็นพื้นที่ที่ขาดศักยภาพทางด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ แต่มีจุดเด่นทางด้านบุคคล ศิลปะดนตรีกีฬาและวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ดังนั้นเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาด้านการท่องเที่ยว จึงได้ใช้จุดเด่นทางด้านศิลปะดนตรีกีฬาและวัฒนธรรมประเพณีมาเป็นจุดขายในการส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่น และได้ดำเนินการมาแล้วเป็นเวลา 21 ปี ปีนี้เป็นปีที่ 22 โดยกำหนดวัตถุประสงค์ของโครงการเอาไว้ดังนี้ 1. เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนในอำเภอผาขาวได้ออกกำลังกายด้วยการเล่นกีฬาที่ตนเองชื่นชอบ 2. เพื่อจัดแสดงเป็นองค์ความรู้ในวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ฮีต 12 คอง 14 3. เพื่อเป็นการสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนให้ดีขึ้น 4. เพื่อปลูกฝังให้เด็กเยาวชนและประชาชนในอำเภอผาขาวมีจิตสำนึกรักบ้านเกิด 5. เพื่อให้พี่น้อง ชาวอำเภอผาขาวได้สืบสานโครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกมนี้ เป็นงานวัฒนธรรมประเพณีประจำปีของชาวอำเภอผาขาวต่อๆไป ในการดำเนินการจัดการโครงการครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครอง อำเภอหัวหน้าส่วนราชการผู้นำหมู่บ้านทั้ง 64 หมู่บ้านและท้องถิ่นทั้ง 5 แห่งที่สนับสนุนงบประมาณแห่งละ 50,000 บาท ใช้เวลาในการดำเนินการทั้งสิ้น 7 วัน โดยเริ่มนำการแข่งขันกีฬามาตั้งแต่วันที่ 19 จนถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 มีกีฬาที่ทำการแข่งขันทั้งสิ้น 9 ประเภทคือ ฟุตบอลประชาชนชาย ฟุตบอล VIP ชาย ฟุตบอลหญิง วอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง เซปักตะกร้อ ชาย เซปักตะกร้อหญิงเปตองชายและเปตองหญิง บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมใคร่ขอเรียนเชิญท่านประธานได้กรุณาพบปะและให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกมครั้งที่ 22 เป็นลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับขอบคุณท่าน ไพลีทวาปีครับท่านนายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดงที่เคารพอย่างสูงครับ ท่าน หัวหน้าส่วนราชการ ทุกท่านนะครับทั้ง ส่วนราชการและหน่วยงานและวิสาหกิจ ท่านนายก องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่ง นะครับจะขออนุญาตไม่ไล่รายตัวนะครับท่านสมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง2เขตครับทั้งเขต1และเขต2ท่านกำนันทุกตำบล นะครับท่าน อดีตผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทุกแห่ง นะครับแล้วก็ท่านสมาชิกสภาท้องถิ่นทั้งเทศบาลทั้งอบต.แล้วก็พวกเราครับชาวผาขาวทุกท่านครับ วันนี้ความตั้งใจของผม ผมจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับมาเป็นประธาน นะครับแต่เนื่องด้วย ลำพวยเกมของพวกเราเนี่ย หยุดชะงักไปประมาณ 3-4 ปีแล้วที่ไม่ได้จัดนะครับก็เลยคิดว่าปีนี้จะลอง ดำเนินการ จัดดูก่อน นะครับว่าจะเป็นอย่างไร นะครับดูแล้ว รู้สึกปลาบปลื้มใจนะครับเดี๋ยวปีต่อไป จะต้องเชิญผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดหรือระดับสูงกว่านี้ นะครับถ้า ผมเห็นศักยภาพขนาดนี้แล้วผมว่าเราทำได้นะครับ ปีนี้ก็ขออนุญาตชื่นชมครับ หลายๆขบวนจากท้องถิ่นทุกแห่งนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลผาขาว องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพิ่มนะครับเทศบาลตำบลท่าช้างคล้องเทศบาลตำบลโนนประแดงนะครับอบต.โนนป่าซางนะครับตลอดจน ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับแล้วก็ชาวบ้านทุกคน นะครับลำพวยเกมเนี่ยเป็น พื้นเพของเราผาขาว นะครับผมอยากอนุรักษ์ และคงไว้ นะครับให้สืบต่อไปนะครับฝาก ผู้บริหารนะครับฝากท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีมาก นะครับผมไม่อยากให้ ปล่อยทิ้ง หรือหยุดชะงักไป นะครับเพราะว่า อำเภอผาขาวอย่างที่ผมนำเรียนนะครับศักยภาพของพวกเรา ก็คือกีฬา นะครับผมสังเกตตั้งแต่แข่งขันกีฬาในระดับตำบลแล้ว นะครับแล้วก็มาสู่ระดับอำเภอนะครับเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมาก นะครับไม่มองหน้ากันเลยเวลาแข่งขันกีฬา นะครับผมเห็นข้อดีตรงนี้แล้วผมรู้สึกขออนุญาตชื่นชม นะครับแล้วก็เสร็จจากกีฬาแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม นั่นแหละครับ คือกีฬาที่แท้จริงนะครับผาขาวเรามีอะไรดีเยอะแยะมากมายนะครับหลังจากนี้ พวกเราก็จะต้องเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นก็คืออ้อย นะครับซึ่งเป็น พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของอำเภอผาขาว นะครับที่สร้างรายได้ให้พวกเราเป็นอย่างดี นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณท่านคณะกรรมการดำเนินงานทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติผมมาเป็นประธานนะครับ ลำพวยเกมเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีงาม และเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ที่จะต้องคงอยู่กับอำเภอผาขาวตลอดไป นะครับ สอดคล้องนะครับกับยุทธศาสตร์ของประเทศนะครับของจังหวัดเลยนะครับ ตลอดจนกิจกรรมเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ นะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อเป็นการสร้างรายได้ กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้กับชุมชนและหมู่บ้านให้เกิดความยั่งยืนนะครับ ก็ต้องขออนุญาตขอบคุณ ทั้ง 64 หมู่บ้านนะครับ แล้วก็ขอบคุณ ท้องถิ่นทุกแห่ง นะครับ ทั้ง 5 อปท ทั้ง 5 ตำบลนะครับ ที่ได้ มีกิจกรรมร่วมกันดีๆแบบนี้นะครับ ก็ขออนุญาตให้การจัดงานครั้งนี้ โครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกม สำเร็จลุล่วงบรรลุตามวัตถุประสงค์ ที่ตั้งไว้ทุกประการนะครับ บัดนี้
เดี๋ยวสิไปหาน้ำมาสู้กิน
ได้เวลาอันสมควรแล้วครับกระผมพร้อมด้วย
หาก่อน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ยืนอยู่บนเวทีแห่งนี้ และก็ทุกท่านที่อยู่บริเวณหน้าสนามแห่งนี้ นะครับ ขออนุญาตร่วมกันเปิดงานโครงการสืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกม ครั้งที่ 22 ของพี่น้องชาวอำเภอผาขาว และขออนุญาตเปิดงานโครงการส่งเสริมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
มันเอาสองมานั่น
หมู่บ้านสาวสวนแตงประจำปี 2567 ณบัดนี้ขอบคุณครับ
เขาสิเว้าเรื่องนี้ก่อนแล้วก็
กลับนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้
เขาเอา มาใส่กัน
ลั่นของชัยครับ
ว่าคือว่าสาวสวนแตงมันนี่ก็เป็นลำเพื่อเกมเราก็เลยสงสัยว่า
เออ
หรือว่ามันจบไปแล้วสาวสวนแตง
วันนี้เข้าใจแล้วมันบ่
เขามาใส่กัน
แมน
ลำเพื่อเกมและสาวสวนแตง
แมน
เป็นสัญลักษณ์ของคุณงามความดี
ลำพวยเกมมันจะจบไปแล้วแล้ววันนี้เป็นสวนแตงอ่ะนะ
ของพี่น้องชาว อำเภอผาขาว วันนี้ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับท่านพ่อบ้านพ่อเมืองของพี่น้องพวกเรา ได้ให้เกียรติมาเปิดงาน สืบสานวัฒนธรรมลำพวยเกม และ ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในวันนี้ครับผม ขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีเปิดครับ ขอบพระคุณครับผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน เอาที่พักและคณะกรรมการจัดงานเข้าที่พักครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ เรียนเชิญครับผมลำดับต่อไป ขบวนวัฒนธรรม ทั้งหมดทั้ง5ขบวน6 ขบวนกับสาวสวนแตง
ซอยรอแหม เดี๋ยวไปให้ก่อน
จะทำการสวนสนาม
ท้ายนี่ลงให้น้ำแน่น่ะเอาไปลงข้าวให้แน่น่ะเนี่ย
ครับ
ครับผมครับ
ดีครับ
ครับผมเรียนเชิญท่านผู้นำรับการสวนสนามเคารพจาก กองทัพวัฒนธรรมนะครับทุกท่านครับเรียนเชิญท่านนายกอีกรอบหนึ่งครับ
Action ไว้เด้อ กล้องกันสิไปลง action ไว้
เรียนเชิญครับร่วมกับท่านประธานในพิธีครับตอนนี้กองทัพวัฒนธรรมจะสวนสนามเคารพประธานแล้วนะครับ เรียนเชิญท่านนายกบุญโถมท่านนายกไกรรัตน์ท่านนายกสนธยาอีกรอบหนึ่งครับผมอาจจะยืนยันนานนิดนึงนะครับเนื่องจากว่า กองทัพวัฒนธรรมมาเยอะจริงๆตอนนี้ท่านนายอำเภอประธานในพิธีรออยู่แล้วนะครับเรียนเชิญท่านคณะสท สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับเรียนเชิญครับรับการสวนสนามจากขบวนวัฒนธรรมครับพร้อมแล้วเชิญเลยนะครับแต่ละขบวนขบวนแรกพลอยดาว
ค่ะ ขบวนแรกนะคะจะเป็นขบวนจากองค์การบริหารส่วนตำบลผาขาวนะคะตามด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเพิ่มเทศบาลตำบลท่าช้างคล้องเทศบาลตำบลโนนประแดงค่ะและปิดท้ายด้วยนะคะจากขบวนองค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซางค่ะ
จัดเต็มเลยครับจัดเต็มเลย มาเลยครับ มาผ่านหน้าท่านประธานทางฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้นะครับผมเชิญครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะจากขบวนแรกนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลผาขาวขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นำโดยนะคะท่านนายกนะคะท่านไกรรัตน์ธัญประกอบค่ะท่านรองบุญเหลือวรรณรักษ์ท่านรองวรวิทย์ศรีสุนทรท่านเลขาพินิจชัยชนะท่านปลัดสรายุทธศักดิ์เรืองฤทธิ์ท่านประธานสภายุพดีสายยางห้านะคะและท่านกำนันธนูสรสอนชัยภูมิค่ะ
ครับผม ขบวน
วันนี้มาในขบวนนะคะบุญข้าวจี่บุญบั้งไฟและประเพณีลอยกระทงค่ะผู้ถือป้ายนะคะนางสาวเจนจิราพุทธานายสุภชาติพลพิทักษ์ค่ะ
เชิญครับ
ผู้อัญเชิญค่ะ
ท่าน อรวรวิทย์เรียนเชิญครับผมโอ้งาน ลอยกระทงพลอยดาว
ค่ะ
โอ้สวยงามมากเลย
โอ้ประเพณีลอยกระทงนะคะ
บั้งไฟตามมาเลยนะครับบั้งไฟตามมาเลยบั้งไฟเครื่องเสียงตามมาเลยครับจะเปิดได้เลยนะครับอนุญาตให้จัดเต็มนะครับ อนุญาตให้จัดเต็มเลยครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ต้องผ่านการ ดูแลอำนวยความสะดวกเป็นอย่างดีเลย มาเลยนะครับมาเลยเครื่องเสียงรถบั้งไฟรถขบวนแห่ตามมาเลยครับตามมาได้เลยโอ้สุด
ค่ะ
เหยียดเลยเต็มที่เลยทาง ผาขาว
ผาขาวค่ะในส่วนของขบวนนะคะผู้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์นะคะนางสาวพัชรีศรีสุนทรนายชลธีวันทองค่ะพานพุ่มพานเงินพานทองนะคะนางสาวเทพธิดาสิงห์จำเริญและนายธนพงษ์วรรณเบญจกุลค่ะ
อาจารย์เราน่าจะไปฝั่งนั้นนะอาจารย์
ขอบคุณครับมาแล้วของทางด้านขบวนโอ้กว่าจะมาถึงวันนี้ได้นะครับ ไม่ง่ายเลยดูรถแต่งมาสวยแสดงออกถึงความรักความสามัคคีของพี่น้องชาวผาขาวอย่างดียิ่งเลยครับ บุญอะไรพลอยดาว
บุญประเพณีลอยกระทงนะคะโอ้โหวันนี้มีนางนพมาศนะคะ
โอ้มีนางนพมาศคนสวยๆด้วย
สวยงามนะคะน้องใบเฟิร์นนะคะนางสาวกมลชนกสอนชัยภูมิลูกสาวท่านกำนันคนใหม่นั่นเองค่ะ
โอ้ ลูกสาวท่านกำนันมาเอง เอามาโชว์สาวสวยจากผาขาว บุญลอยกระทงและบุญ
บุญลอยกระทงบุญบั้งไฟและบุญข้าวจี่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลยลอยกระทง วันเพ็ญเดือน12ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยคนสวย
โอ้โหสวยงามค่ะน้องใบเฟิร์น
อย่าลืมบันทึกภาพนะลูกอย่าลืมบันทึกภาพโอ้โหพญานาค
ค่ะ
พญานาคนี่สวยจังเลยโอ้ฝีมือใครนะสุดยอดเลยอ่ะโอ้
วันนี้ท่านนายกไกรรัตน์
ทำมากับมือเลยใบตอง
ค่ะท่านนายกไกรรัตน์ธัญประกอบของเราจัดเต็มอย่างแน่นอนนะคะ
อันนี้บุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
ขอฟ้าขอฝน
โอ้โห มาแล้วโดนนะคะกับรถนะคะ
อันนี้แห่บั้งไฟติดิ
แห่บั้งไฟ
เอา โอ้ ประเพณี
แสดงว่า
12 เดือนขอฟ้าขอฝนครับ
ค่ะ
อันนี้ขบวน
ข้าวจีค่ะข้าวจีโอ้โห
โอ้ ประเพณี
บุญข้าวจีนะคะ
บุญข้าวจี
โอ้โห บุญข้าวจีนะคะจาก
บุญ เดือน 3จากบ้านเพิ่มท่านสนธยาบุผู
ค่ะ
ท่าน นายตำบลกิตติศักดิ์ทิพย์มน รวมทั้งผู้นำ ชุมชนทั้ง 12 หมู่บ้าน มีส่วนร่วมทั้ง 9 หมู่บ้านของตำบลบ้านเพิ่ม มามีส่วนร่วมนะครับในบุญคูณลาน ประเพณีบุญคูณลานของพี่น้องชาวตำบลบ้านเพิ่ม บุญเดือน 3วันมาฆบูชา
ค่ะ
บุญข้าวจี ครับผม บุญคูณลานและบุญ
บุญข้าวประดับดินนะคะและบุญออกพรรษาค่ะ
อ๋อ อันนี้บุญ ตำฮะ บุญคูณลานบุญคูณลานตีเขา ประเพณีของพี่น้องชาวผาขาว
ค่ะ
อ๋อบูรณาการได้ดีมากเลย เรากำลังตีเขากำลังตีเขาว่าได้สี อันนี้บุญออกพรรษาเห็นไหมตักบาตรเทโว พระคุณเจ้าจำพรรษา3 เดือนแล้ว สวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลยจากพี่น้องบ้านเพิ่ม ครับ จากพี่น้องบ้านเพิ่มครับ ว่าความรักความสามัคคีจากพี่น้องดินแดนที่ราบสูงบ้านเพิ่ม ครับผมขอบคุณครับ
โดยนะคะท่านกำนันกิติศักดิ์ทิพย์มนนะคะจากกำนันตำบลบ้านเพิ่มค่ะ
ขอบคุณครับ เหมือนงานกาชาดเลยอ่ะเหมือนงานกาชาดยังไงอย่างนั้นเลย ตาเจ้าของรอนิดนึง ตาเจ้าของรอนิดนึงครับ นำโดยท่านวุฒินันท์พันธชัยท่านรองธรรมนูญปราบหลอดท่านรองหนูกันสระบุรี ท่านเลขาโยธาพรหมพลเมืองท่านที่ปรึกษาเพชรกันดารา ขอบคุณ โอ้สวยสวยสุดยอดเลยกว่าจะ ณเวลานี้ได้นะครับเอกลักษณ์ของทางด้านท่าช้างคลอง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โอ้วันนี้จัดเต็มเลยจากโรงเรียนอาจารย์สมสะอาดท่านผอ.เบญจมาภรณ์จันนา
คุณครูแตงโม
มาแบบเต็ม
นะคะนำทีมนะคะ
โอ้แม่น้ำเลยเคยฝากฝัน
ขบวนต่อไป
ทะเลหมอกงามดังแดนสวรรค์
เป็นขบวนบุญส่งน้ำนะคะจากท่าช้างคลองค่ะ
ฝั่งโค้งเคียงข้างตรึงใจได้ มา
ของพี่น้องทาง ท่าช้างคลองของทาง ท่าช้างคลองยังไม่หมดนะครับ โอ้ บุญสัมหะ บุญเบิกบ้านครับ ปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกจากครัวเรือนเป็นประเพณี ที่12ของ14ของพี่น้องชาวเทศบาลบุญส่งน้ำ
บุญส่งน้ำนะคะ
ส่งน้ำพระ สงกรานต์
ค่ะ
สงกรานต์ส่งน้ำพระ ขอบคุณพี่น้องชาวเทศบาลท่าช้างคลองนะครับท่านพุทธินันท์พันธชัยท่านโนกันสระบุรี
ค่ะ โอ้
ท่าน โยธาพรหมพลเมือง ยังอยู่
ยังอยู่ที่ท่าช้างคลองค่ะ
นี่ยังอยู่ที่ท่าช้างคลองพาขวัญนี่สวยมากเลยอ่ะ เอ้า
ขบวนนางโอ่งค่ะขบวนนางโอ่ง
ขบวนยังน้อเนี่ย อ๋อ
โอ้โห
มาแล้วจากทาง
อ๋อพี่ติ๊ดมาด้วยโอ้โหมีทีมงานมาด้วยนะคะ
ร้องยังไม่หมดถ้าอยากร้องยังไม่หมด ต่อไป สืบสานวัฒนธรรม ลำเว
จากเทศบาลตำบลโนนปอแด
ของเทศบาลโนนปอแด ง
ง ค่ะนำโดยท่านไพรีทวาปีนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลโนนประแดงของเราค่ะท่านวีระแก้ววหารรองนายกเทศมนตรีท่านวาทีร้อยตรีคงวิทย์แก้วพิภพนะคะท่านคณะผู้บริหารท่านมนูญเจริญชัยท่านประธานสภาค่ะท่านกำนันสง่ากันนลาค่ะ
โอ้สาวสวนแตงคนสวย เดี๋ยวได้โชว์เดี๋ยวได้โชว์โอ้ย จัดเต็มเลยโนนบัวแดงจัดเต็มเลย เหมือนงานดอกฝ้ายแล้วตอนนี้ไอ้รู้เสียงใครเป็นเสียงใครแล้วครับ บุญพเวท บุญกฐินโอ้คนสวยที่ไหนเนี่ยถือป้ายเนี่ย
ค่ะ ค่ะผู้ถือป้ายนะคะท่านจันแรมศรีสุนนท์นะคะ
ท่านผู้นำชุมชน ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปัญหาชาลีนะคะน้องสิงโตและน้องบิ๊กซีโอ้โห
โอ้สวยมากสวยมากสุดยอดเลยสุดยอดเลย บุญ พเวท แห่พเวทเขาเมือง นี่ แสดงออกถึงความเสียสละความสามัคคี บุญพเวทเด้ใจกว้างใจดีคือพเวทเนี่ยเพิ่นสิว่าติ พี่น้องแห่พเวทเขาเมือง บุญพเวทกับบุญยางพ้อยดาว
บุญกฐินค่ะ
บุญกฐินปีหนึ่งเขามีเพียงครั้งเดียว ถวายผ้ากฐินหลังจากที่พระคุณเจ้าจำพรรษา3 เดือนก็จะเป็นบุญกฐินต่อนะครับ ยังอยู่ที่ เทศบาลโนนบัวแดงยังไม่หมดครับ นี่บุญกฐินพลอยดาวเห็นไหม
โอ
บูรณาการเครื่องมือการเกษตรเอามาโชว์วันนี้เอามาโชว์
้
มีต้นกฐินด้วยมีต้นดอกเงินด้วย อ๋อ ยกมานี่เลยยกมาไว้ที่นี่เลย หมู่บ้านสาวสวนแตง
ใช่ค่ะหมู่บ้านสาวสวนแตงนะคะผู้ถือป้ายนะคะนายสุภชัยบางตำรวจนะคะนายตะวันศรีทาสางค่ะ
อ๋อสุดยอดเลย
ทีมงานน้องฟ้า
สาวสวนแตง มีเงินหมุนเวียนเดือนละหลายล้านบาท จากอาชีพ สวนแตงเป็นอาชีพหลักแล้วตอนนี้ครับ เป็นอาชีพหลักแล้ว โอ้สวยงามมากเลยอ่ะบูรณาการได้ดี มาแตงที่นั่น
เทพีแตงโลของเรานะคะกับธิดาสวนแตงค่ะปีที่แล้วนะคะ
อ๋อ เทพีแตง อ๋อสวยมาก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 มีแตง
คุณแม่พร และน้องเพรรี่
อ๋อนี่เทพี
เทพีจากกองสาธารณสุขค่ะโอ้โห
อ๋อกองสาธารณสุข
โดยท่านผอ.โจ้นะคะ
หมอก้อยไว้
ส่งเข้าประกวด
อ๋อก็อยู่นี่ พอสุภพร อยู่นี่อ๋อจัดเต็มให้เลยเครื่องมือการเกษตรมาบูรณาการครับ
ค่ะนำโดยคุณหมอก้อยนะคะน้องเหมียว
คุณหมอก้อย ต่อไปเป็น องค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซางท่านนายก บุญถมล่าแก้ว ท่านรองสุพิษชัยภูมิท่านรองประเสริฐบุญประคมท่านกำนันสมัยบุษบก พร้อมกับพี่น้อง12หมู่บ้านของ โนนป่าซางเป็นบุญ ออกพรรษา อ๋อบุญเข้าพรรษาสิถวายผ้าอาบน้ำฝน อ๋อ มี แห่เทียนพรรษา โอ้ขบวนแห่เทียนพรรษาสวยงามมากครับ สุดยอดเลยยกวัฒนธรรม ครับพระคุณเจ้าจะจำพรรษาเป็นเวลา3 เดือนพี่น้องก็จะได้ทำบุญครับ ของพี่น้องชาว โนนป่าซางครับ มาพร้อมกับขบวน
ป้ายบุญเข้าสากนะคะนางสาวภัทรวรรณลาดบางขาวค่ะ
เอาดูบุญ
โอ้โหเดี๋ยวนำโดยขบวนผีมาแล้วค่ะ ผีบุญเข้าสาก
ผีข้าสาก มาขอส่วนบุญ
นำโดยท่านผอ.กองการศึกษาผอ.เพียวนะคะโอ้ยหลานเห็นป้าแพทไหมลูก
ผีมาขอกระสาก
โอ้โห ผอ.หันหน้ามาค่ะผอ.เอากล้วยมาให้พร้อม
มาเอง
ปะโถ
อ้าว ท่านกฤษดาเมืองเพชรงาม หัวหน้าเปลี่ยนหัวหน้าเปลี่ยน
ตามโดยขบวนทัพกีฬาจาก
อ๋อขอบคุณครับ
อบต. โนนป่าซางนะคะ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ ของพี่น้องชาวตำบลโนนป่าซางครับ ขอบคุณท่านนายกบุญถมล่าแก้ว ท่านผู้นำชุมชนท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลท่านสนั่นกิริยา ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซาง ปิดขบวนด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลโนนป่าซางครับ จบลงอย่างมีความสุขครับผม จบลงอย่างมีความสุขครับ